ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ วันนี้นะครับมาในบรรยากาศชมปลาทองนะครับ วันนี้นะครับ ครับ วันนี้ก็มีมีดสวยๆงามๆมาโชว์มารีวิวอีกครั้งนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมีดเหน็บนะครับ ใบมีดยาว 6 นิ้วนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งด้ามทั้งปลอกเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ สวยงามนะครับ ไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ ชัดๆนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ครับตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.4 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับคมกริบนะครับ ถอยให้ดูห่างชัดๆนะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ